โอ้จุดนี้โอเคแล้วนะครับ เห็นท่อเอสลอนหย่อนตรงเตงละ ก็ขั้นต่อไปให้คณะกรรมการประปาเด้อ มาทำ เกิดเราทำหักเดี๋ยวก็ เป็นเรื่องอีก เคยซ่อมกับประปาบ้านตัวเก่านะ ประปาหมู่บ้านนี้ไม่เคยทำ ปล่อยให้กรรมการดีกว่านะ เพราะเพิ่นมีอุปกรณ์มีเครื่องมือมีบุคลากรพร้อม เพิ่นมี ค่าดูแล ของคณะกรรมการมีงบส่วนกลางของเพิ่นอยู่ เดี๋ยวเกิดเราไปทำดีดขึ้นหวังดีหักไปซะนี่โอ้เมื่อแรงนี่อุปกรณ์ไม่มีขายนะเป็นเรื่องเลยนะ แทนที่ได้ดีนะได้ลบหนุ่มไปทำเนี่ยยัง <laughs> จะได้ดีเลยเอาแค่นี้ก็ดีละ แค่สนมจอกขึ้นนี่ก็โอเคแล้วโอ้ เจอ อะไรนี่ บัดดี้ บัดดี้ลบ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 ก็ลูกข้าดูอะไรนี่ ลบลบลบโอ้ถังอะไรนี่ โอ้บ่อทองคำไหมนี่ ถังทองคำไหมนี่ เนี่ย ว้าวต้องพิสูจน์แล้วนี่ โอ้มีแผ่นซีดีอยู่ด้วยนี่ สงสัยจะเป็นคอมเพิ่นไหลตามน้ำมาเมื่อ ปีก่อนปีกายแน่ๆครับ โอ้ ให้เป็น อันไหทองคำเนาะ จะได้ประกาศหาเจ้าของถ้าไม่มีก็จะได้ ยึดครอบครองเป็นของตัวเอง ระเบียบเพิ่นมีนะ ทรัพย์ลาภไม่ควรได้มี แต่ถ้าแจ้งแล้วไม่มีใครมาแสดงเป็นเจ้าของ ก็มีสิทธิ์ที่จะครอบครองได้ แต่ต้องไปแจ้งให้ถูกต้อง โอ้ถ้าเป็นทอง หรือเงินเป็นฟ่อนเต็มนี่เนี่ยได้นี่ว้าว สุดยอด โอ เคครับส่วนนี้ขึ้นแล้วนะครับ ก่อนนั้นฝนลงมาโปรยๆ เหลืออีกส่วนนี้ เหลืออีกส่วนนี้ครับไม่ยากไม่ยาก อุปกรณ์เราพร้อม ที่ตัดกิ่งแนวนี้ด้วย โอเคครับ ไม่ยากไม่ยากครับ ทำตรงนั้นเห็น ห้อมทางละง่าย เนื่องจากใช้คาดลากขึ้นลากขึ้น ง่ายครับแล้วก็จะตัดฟันแถวนี้ ให้สว่างสดใสนะครับ บัดดี้ บัดดี้ไม่ช่วยข้าเลยเอง โอ้กินอย่างเดียวไม่ช่วยงานเลยอะ ไม่บัดดี้ กินเป็นอย่างเดียวเลยลูก ฮะ กินเป็นอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับทำงานนะ กินเป็นอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับทำงานนะป่ะนะ กินเป็นอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับทำงานใช่ไหมโอ้กินเป็นอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับทำงานเนาะ เกิดมากินแล้วนี่ ไม่ได้เกิดมาทำงานแล้วนี่ เกิดมาเพื่อกินแต่เลยนี่โอ้ ใช่ไหม ใช่ไหมเกิดมาเพื่อกินโอ้ ดีจังเลย ดีจังเลยเธอ น้ำน้ำน้ำว้ายน้ำ น้ำฝน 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 โอ้มะนาว ได้ฝน ชุ่มฉ่ำเลย โอ้โหมะนาวได้ฝนอย่างฉ่ำเลยนะครับโอเคครับ โอ้ลูกเยอะลูกเยอะ ไม่นับละเดี๋ยวเลขจะเคลื่อน เดี๋ยวไว้งวดหน้าเนาะช้าเนาะไม่งั้นเลขจะเคลื่อนเนาะนะลูกเนาะเอาตั้งใจบักเอาเลขนี้นะลูกเนาะโอเคตามนั้น